เวลานกขึ้นมา ขึ้นไปต้นอันนี้มันก็สิลุดได้คือกันนะส่วนหลายนกตัวใหญ่ๆมันจะลุดหมดนี่ตัวหนึ่งอันนี้ก็ตัวหนึ่งตัวดำเนาะอันนี้คือตัวเอ้ยอนุญาตเด้อพี่น้องนี่มันลุดสองตัวเดี๋ยวหาตามนี้ก่อนสบายดีแล้วก็สวัสดีทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AKHA NOI ตอนนี้เราเข้ามาป่าอยู่ภูอยู่ป่าคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะคือเฮามาคนเดียวมื้อนี้เฮาสิมาหาอยู่หากินเนาะสิมาจับป่าพันธุ์สิมาดักนกเนาะตามวิถีของเฮานี่แหละเห็นเนาะทุกคนมันแรงอีหลีเนาะหน้าแล้งแฮงคือช่วงนี้เวลาเข้าภูเข้าป่าต้องระมัดระวังเรื่องฟืนเรื่องไฟหน่อยนึงเด้อทุกคนลมแห้งเราก็เป็นหน้าแล้งเนาะแห้งอีหลีแห้งแล้งแล้วก็มันจะมีนี่แหละใบไม้มีอย่างตกแบบนี้ถ้ากรณีไผที่ซุบยาซุบบุหรี่นะหรือว่าเวลาก่อฟืนก่อไฟอยู่ป่าต้องระมัดระวังหน่อยหนึ่งเพราะว่าแป๊บเดียวมันก็ไหม้ไปหมดแล้วนี่คือเหตุผลที่หลายๆบอนเกิดไฟไหม้ป่าเนาะระวังนิดนึงคือมื้อนี้เฮาสิมาหาจับป่าเนาะจับป่าหน้าแล้งกันพี่น้องเอ้ยเนื่องจากว่าช่วงนี้น้ำมันแห้งแล้วก็มันจะมีน้ำเป็นจุดเป็นจุดเป็นบ่อเป็นบ่อแบบนั้นนะแล้วมันสิมีปลาสิมีนกลงมากินน้ำเพราะฉะนั้นเฮาสิไปหามันโอเคมื้อนี้อันวิดีโอมันสิออกมาเป็นแบบเดียวบ่ฮู้เนื่องจากว่าบ่มีตากล้องคนเดียวพี่น้องเฉพาะช่วงแรกๆที่มาเฮ็ด YouTube นี่ประมาณนี้เลยคนเดียวอ่าแห้งแล้งอีหลีพี่น้องเว้ยเพื่อหาทางลงก่อนจะเป็นต้นไม้ใหญ่ๆแบบนี้ต้นไม้ใหญ่อันนั้นก็จะเป็นต้นมรรคเจ้าห้าพระองค์สไลด์ลงไปเลยโอ้มาแข่งมาแข่งวิ่งน้ำกันอยู่ป่าแบบนี้ตัวลิงยังแพ้ค่อยนะอยู่ <laughs> โอ้อันตรายพี่น้องโคตร คือช่วงตอนนี้ประมาณ หนึ่งโมงแลงเนาะ ประมาณ สามสี่ โมงก่อนที่ นกสิเข้านอนนะมันสิลงมาอาบน้ำรอบนึงเนาะ นี่แหละคือ วัฏจักรของชีวิตที่ค่อยย้ำตลอดเนาะมีผู้ตายมีผู้กินมีผู้รอดเนาะ ผู้ใดแข็งแรงก็รอดไป เนาะแต่ว่า บ่หมายความว่าเราสิเบียดเบียนธรรมชาติจนเกินไปเนาะพอดีพองามพอเหมาะ พอ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกัน หมากไม้ป่า เห็นบ่ น้ำห้วยจะแห้งแบบนี้หมด แต่ว่าถ้าเขาขึ้นไปทั้งเทิงพุ่นมันจะมีน้ำเป็นจุดเป็นจุดเป็นบ่อนะนั่นแหละของดีของเขา จะอยู่ในน้ำหัน แล้วก็ของดีของเขาก็จะลงมากินในมากินอยู่ในน้ำหันเนาะ ก็คือนกนั่นเอง แห้งแล้งหมดพี่น้องไหม ส่งเสียงเบาๆนี่ นี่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  ของแท้ของแท้ ของแท้เห็นปะ ของแท้นี่แหละ อ๋อของแท้ นี่คือลักษณะมันน้ำ <coughs> น้ำมันเปียกอยู่เทิงหินแบบนี้นะต้องมีนกมาอาบน้ำแน่นอนเนาะเพราะฉะนั้นเราสิวางไว้จุดนี้แหละ ประมาณ สามสี่ อัน วางไปเรื่อยๆนะวันใดเราบ่วางเราก็สิเอา ใบไม้ใบตองมันยังมาอัดไว้อัดไว้ทุกคน นี่ หน้าแล้งวิธีหาอยู่หากินเนาะ วันนี้ <coughs> อยู่ในน้ำก็จะมี มักมักพระเจ้าห้าองค์ตกใส่ โอเคทุกคนตอนนี้เราได้วางไว้สี่จุดแบบนี้แล้วทุกคน หนึ่งสองสามสี่สี่อันเนาะคือตัวนี้จะเป็นกาวนะ เวลามันลงมาพี่ เย็บพี่เย็บพี่เย็บพี่ต้องทึกแน่นอน โอเค ไปกันต่อ บางที่ ถ้าว่าเก่ามันบ่แน่นพอเวลา นกขึ้นมา ขึ้นไปต้นอันนี้มันก็สิหลุดได้คือกันนะ ส่วนหลายนกตัวใหญ่ๆมันจะหลุดหมด ได้แต่ตัวน้อย พอปิ้งได้ ทุกคนตอนนี้เราเจอปัญหาเข้าแล้วเนาะเห็นบ่ ท้องฟ้ามืดครึ้ม ปรากฏว่ามันฝนจะตกมาเนาะหลังจากบ่ได้เห็นฝนมาตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาพุ่นแหละ โอ้คือว่าหมดเนาะถ้าว่าฝนตกมาถึงว่าบ่ได้เด้อ <laughs> เพราะว่าหน้าเวลาฝนตกมันสิบ่ลงมากินหั้นนะ ถือว่าหมดกันพี่น้อง ยังน้อยนึง เขายังใส่บ่แล้วเถอะฟ้ามาแล้วมืดครึ้ม โอ้โหสวยขนาด <laughs> โอเคทุกคนตอนนี้เราก็วางหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าท้องฟ้าปัญหาคือท้องฟ้ามืดแล้วเนาะถ้าว่าท้องฟ้ามืดแบบนี้นกสิบ่ลงมาอาบนกสิบ่ลงมากินน้ำนะนี่แหละปัญหาเนาะ โอเค ได้มาแล้วลุ้นน้ำกันได้มาแล้ว ว่าบ่ทันสุดความเดือมันออกมาแล้วฝนนะ <laughs> โหดเกิน ไอ้ยาโอเคโอเคเดี๋ยวค่อยลุ้นน้ำกันทุกคน เพราะว่าเขาได้มาใส่เด้เดี๋ยวเขาสิไปหากินก่อนเราค่อยเลยลงมายามทีเดียวเลยเนาะ จังใดมันก็บ่ได้อยู่แล้วฝน โอเค โอเคทุกคนหลังจากที่เรา ทิ้งกับดักไปประมาณ หนึ่งชั่วโมงกว่าๆเนาะฝนก็เริ่มซาวแล้ว เขาสิไปยามกับดักของเขา ตอนนี้ประมาณสี่โมงครึ่งสี่โมงแลงนะ ได้เขาได้เขา แต่ว่าฝนตกเราก็บ่แน่ใจบ่มั่นใจ พอเวลาฝนมันบ่มานี่เห็นบ่บ่ถึก บ่ถึก บางทีเดี๋ยวเบิ้งไปทั้งลมอาจจะถึกก็ได้เนาะ บ่ถึกก็บ่ว่ากัน แต่ว่าถ้าบ่ถึกเลยก็อาจจะบ่ได้ลงคลิป <laughs> บ่ถึก คนเดียวมันจะยุ่งยากนิดนึงพี่น้อง บ่ถึก โอ้บ่ถึก โอ้ นกมันหลุดแล้วก็ได้ยินเสียงมันฮ้องเพิ่นเต็ม นี่นี่เห็นปะ ใช่ปะ พุ่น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  มันหลุดพี่น้อง บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะบ่หากบ่ได้กินเด้ นี่ มันหลุดอยู่นี่โอ้หลายโต หลายโต บ่ว่ามันไปอยู่ทางใดหมด <coughs> หลุดอยู่นี่ตัวนึงอันนี้ก็ตัวนึง ตัวดำเนาะอันนี้คือตัวเอ้ย อนุญาตเด้อพี่น้อง นี่มันหลุดสองตัว เดี๋ยวหาตามนี้ก่อน โอ้เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังน้องโอ้ เฮ็ด มันเฮ็ดกิน น่าจะเป็นเฮ็ดกินเพราะมันจะเป็นสีเหลืองๆ บ่ถึกบ่ อยู่นี่บ่ถึกพี่น้อง อืม บ่ถึกเลย สงสัยมันบ่ลงมาอาบอยู่นี่เนาะ โอ้ เริ่มมืดแล้วพี่น้อง มื้อนี้มาหมดมือเลย ลุ่น ลุ่นกันว่ายังยังสองสามบอลเนาะ ว่ามันสิถึกบ่ นกลงมากินบ่ อาจจะลงมากินช่วงนี้แต่ว่าฮอดเวลากลับแล้ว ได้ยินเสียงนกเนาะ จิตจัดจิตจัดเลย โอ้ โอ้หลุดเนี่ยตัวใหญ่ก็นี่โอ้หลุดพี่น้องเอ้ยโตยังวะนกยังวะหลุดนะเดี๋ยวสิเบิ่งกันโอ้หลุดหลุดพี่น้องขนใหญ่แต่ว่าต้องเป็นตกโตตัวใหญ่หน่อยเห็นบ่โอ้หลุดเสยเอาถ้ากรณีหลุดหล่นแล้วนะส่วนหลายมันจะบ่บินไปไกลนะเนี่ยอยู่นี่เอาปูอันนี้นะเออตกใจหมดมีปูขึ้นมาบกหรือว่ามันอาจจะบินไปแล้วก็ได้เพราะว่าเก่ามันบ่ติดแน่นปูโอเคเดี๋ยวกู้อันนี้ก่อนโอ้ยุ่งยากบ่มีตากล้องพี่น้องมันบ่ฮู้ว่ามันหลุดไปทางใดที่จริงมันก็บ่บินไปไกลนะเออถ้าว่าติดกาวแล้วนะบ่อยู่ละยังสองอันสุดท้ายโอ้มื้อนี้เนื่องจากว่าฝนมานะฝนมาก็เลยบ่ถึกเนาะบ่ถึกจักโตเลยนี่ก็อย่าเป็นไปได้ไงบ่ถึกพี่น้องเอ้ยโอ้ยพี่ก็หลุดตัวหนึ่งอีกแล้วเนื่องจากว่ามันเป็นกาวมันเป็นกาวของปีกายปีก่อนพุ่นเนาะก็เลยว่ามักจะหลุดบ่อยๆเลยนี่มันหลุดมันหลุดอยู่นี่ตัวหนึงนี่ติดอันนี้ติดหางมันบ่เป็นยังยังอันสุดท้ายบ่โอ้ยน่าจะได้ได้สองตัวถือว่าสองตัวก็ได้เนาะพอไปตอนอาม่าโอเคโอเคทุกคนถือว่ามื้อนี้ได้สามโตเด้อพอได้กินนะพอได้ปิ้งแล้วก็เอาได้ปูได้ปลาหลายเดี๋ยวเสียทุกคนได้เบิ่งกันเดี๋ยวออกไปก่อนเพราะว่าตัวนี้ต้องเอาแข่งกับเวลาให้มันออกจากอันน้ำห้วยนี้มันได้ก่อนเนาะมันสิค่ำแล้วเรามีไฟสายอยู่แต่ว่าถ้าว่ามืดมันก็ลำบากนะโอเคเดี๋ยวสิออกไปเส้นทางก่อนทุกคน นี่ ออกมาเส้นทางแล้ว วิธีกันเอารถปักเกาะปะไปเฮ็ดประมาณนี้นะทุกคน ย่านว่าเพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าแล้งเลย ย่านนั้นไฟป่ามาเขาก็สิ เคลียร์ดิน สิเคลียร์ขี้เหงื่อไว้แบบนี้เนาะ บ่ให้อยู่ใกล้อันรถ เขาได้ ได้นกสามตัวได้ว่าได้ปูได้ปลาหลายได้พี่น้องมื้อนี้ นี่อันนี้เป็นปลามัดนะเห็นบ่ อืม ปลามัดในห่อนี่ก็เป็นปลามัดเลย เต็ม เต็มถุงเลย นกนี่ได้ได้สองสามตัว พุ่น ปูปลาทั้งนั้น พอได้กินพอได้กินพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละวิถีชีวิต ของคนบ้านนอกบ้านนาน้ำบ่หาแบบนี้ผมได้กินเด้ ก็น้ำก็ต่อออกมานี่ น้ำมันเอาไว้ให้งัวกินเนาะ เพราะว่าเขาจะมีพื้นที่สำหรับเลี้ยงงัวเลี้ยงควายโดยเฉพาะเลย หลายๆเฮกตาร์หลายๆพันเฮกตาร์ซะว่าง่ายๆเนาะ ของแบบว่ารวมของหมู่บ้านเลยเนาะ ผู้ใดอยากซื้อมาปล่อยก็มาปล่อยนี่พี่น้อง นี่อันนี้ก็หามาขุดให้เป็นบอนที่ ให้งัวให้ควายมันลงมาอาบน้ำมากินน้ำเนี่ย หลายหมื่นเฮกตาร์หลายพันเฮกตาร์อะไรพี่นะ เป็นเนื้อที่ เนื้อที่ดินของหมู่บ้านเลยเนาะ เขาจะ เขตนี่จะเก็บไว้เป็นบ่อนเลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะ กว้างจนจามพุ่นแสดงเมืองรองพุ่นเลย โอเคประมาณนี้ทุกคน ถ้าใครมักคลิปแบบวิถีชีวิตบ้านๆเป็นมันก็อย่าลืมเนาะ กดไลค์กดติดตามช่อง AKHA NOI ไว้เด้อเนาะเวลาค่อยลงคลิปเราจะได้เห็น โอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคน สบายดี